สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ ฮอนด้า ซิตี้ นะคะ รถยนต์ปี 01 ค่ะ ราคา 63,000 บาทนะคะ เงินสดนะคะทุกท่าน รถยนต์สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขับทางไกลสบายค่ะ เครื่องดีมากๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็นค่ะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆง่ายๆนะคะ ไม่กระตุกไม่กระชากไม่ต้องรอนะคะทุกท่าน ช่วงล่างก็ดีนิ่มนวลนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ตกกระลุกก็โอเคนะคะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนค่ะ คานหน้าเดิมๆเลยนะคะ คานหน้าคานหลังเนาะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ท่านใดสนใจไปรับชมรถยนต์กันก่อนได้เลยนะคะ สนใจเบอร์ติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนะคะ พิกัดดูรถอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ฮอนด้า ซิตี้ ท้ายZ ปี 01 นะคะ เกียร์ออโต้ รถสวยสภาพดีราคานี้นะคะ 63,000 บาทค่ะทุกท่าน ด้านหลังมีล้ออะไหล่และมีอุปกรณ์ช่วยเหลือให้ครบนะคะ ดูตะเข็บนะคะ เดิมๆเลยค่ะ สีสันภายนอกยังสวยงามนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะทุกท่าน กระจกเป็นคู่หน้าไฟฟ้านะคะ Honda City นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ เบอร์โทรติดต่อใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ